นะคะต้องเรียนว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้างหน้านะคะมีใครได้เห็นบูธข้างด้านหน้าที่เราบอกว่าเฮ้ยเราอยากฟังเสียงของทุกๆท่านนะคะว่าเอ๊ะเราจะสามารถนำเรื่องของ smart ทั้ง4 smart ไปใช้ในองค์กรได้อย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ ทุกท่านสามารถที่จะออกไปตอนช่วงพักเบรกนะคะ ไปช่วยกันเขียนนะคะ ในเรื่องของความคิดเห็นของแต่ละท่าน มีใครได้เดินออกไปดูบ้างแล้วบ้างคะ บูธ4 smart ยกมือหน่อยค่ะ ยกมือหน่อยค่ะ ถ้าใครยังไม่เห็นนะคะ เราต้องแบบไปยืนถ่ายรูปด้วยนะ ในนั้นเนี่ยจะมีพวกคำจำกัดความนะคะ มีตัวพฤติกรรมนะคะ ในหลากหลายด้านนะคะ ซึ่งในภาพตรงนั้นเองเนี่ย เดี๋ยวเราจะต้องเอาสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเอามาทำกิจกรรมกับในช่วงของตอนภาคบ่ายด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมีเป็นช่วงของพิธีการนะคะ แต่ว่าในระหว่างที่เรารอลำดับพิธีการอยู่เนี่ย เรียนคุยในเรื่องของตัวแบบประเมินจริงๆในโครงการพัฒนาคนเพื่อพัฒนางานนะคะ จริงๆเนี่ยถ้าท่านได้เห็นเราจะมี step หลักๆเนี่ย3 step หรือ 3 ขั้นตอนนะขั้นตอนที่1นะคะคือเรื่องของการทำแบบประเมินนะคะ เมื่อกี้มีท่านหลายๆท่านยกละในเรื่องของแบบประเมินไซเทคหรือแบบประเมินเชิงจิตวิทยานะคะมีใครคุ้นเคยกับแบบประเมิน360องศาบ้างคะยกมือค่ะ คุ้นเคยไหมคะ360องศา เราจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวตอนช่วงพักเบรกนะคะแต่ละท่านจะได้รับซองของตัวเอง นะคะในภาพของซองตัวเองตรงนั้นเองจะมีรายชื่อนะของผู้ที่เขาเรียกว่าทำประเมินเรียบร้อยแล้ว หนึ่งบางท่านจะมี8ท่านในการที่จะประเมินเข้ามาให้ท่านถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านได้รับซองไปเนี่ยท่านจะเห็นชื่อเลยว่าเอ๊ะ มีใครประเมินให้ท่านแล้วนะคะแล้วท่านก็จะเห็นว่ามีท่านไหนที่ยังไม่ประเมินให้ท่าน ขอความร่วมมือนะคะเพื่อให้โครงการตรงนี้มีเปิดประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นเองเนี่ยก็อยากให้ท่านช่วยรับซองตรงนั้นแล้วก็ลองยกหูยกสายนะคะไปกับรายชื่อนะคะที่ท่านได้รับในซองว่าเอ๊ะท่านไหนที่ยังไม่ประเมินเราบ้าง ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนายพุทธิพัฒน์เลิศชาวสิทธิ์ให้เกียรติกล่าวรายงานและชี้แจงวัตถุประสงค์ของงานในวันนี้ขอเรียนเชิญค่ะ
กราบเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระผมมีความยินดีและรู้สึกเป็นเกียรติ ที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้กรุณา มาเป็นประธานเปิดงานมหกรรม วิชาการสร้างความเป็นเลิศพัฒนาคนเพื่อพัฒนางานในวันนี้ กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ กำหนดให้ปีงบประมาณ 2558 เป็นปีแห่งการพัฒนาบุคลากร เพื่อให้สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาพลเรือน ที่มุ่งพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงทุกระดับในองค์กร ผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลายอันนำไปสู่ความสามารถ เป็นผู้นำตนเองผู้นำทีม ผู้นำองค์กรและผู้นำเครือข่าย รวมทั้งนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์ ในการปฏิรูปและพัฒนา โดยมุ่งเน้นการพัฒนาบุคลากรในทุกระดับ และสร้างภาวะผู้นำของผู้บริหารให้เป็นผู้นำองค์กรที่ดีมีความรู้ มีความสามารถตลอดจนทักษะในด้านการบริหาร ก้าวทันต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เป็นนักบริหารมืออาชีพ มีวิสัยทัศน์ มีคุณธรรมจริยธรรม สามารถขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลสู่การปฏิบัติอย่างสำฤทธิผล และถูกต้อง เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชน กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการจึงเห็นความสำคัญของการพัฒนาบุคลากร ระดับผู้นำ ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญที่จะนำพา และขับเคลื่อนองค์กรให้บรรลุเป้าประสงค์ที่ตั้งไว้ ทั้งด้านพัฒนาสังคมและด้านสวัสดิการ โดยกำหนดแนวทางของการยกระดับองค์กรสู่การเป็นองค์กรที่ทันสมัยสร้างสรรค์ ภายใต้แนวคิด Smart Organization ผลลัพธ์ที่คาดหวัง ใน 4 มิติที่สำคัญประกอบด้วย Smart Service การเป็นเลิศในการบริหาร Smart Network การเป็นเลิศในการสร้างเครือข่าย Smart Office การเป็นเลิศด้านภาพลักษณ์สถานที่ทำงาน Smart Look การเป็นเลิศด้านภาพลักษณ์ของบุคลากร นอกจากนี้ กรมได้พิจารณาเห็นความสำคัญของการเตรียมกำลังคน เพื่อก้าวสู่ตำแหน่งที่สำคัญที่สูงขึ้นโดยเน้น ให้มีมุมมองของการทำงานที่มีความรับผิดชอบต่อการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมายอย่างถึงที่สุด มีความภาคภูมิใจในบทบาทของคนในฐานะที่เป็นผู้นำแห่ง Smart Organization จึงต้องสรรหาบุคลากรที่มีศักยภาพสูง เพื่อพัฒนาและเตรียมให้เป็นผู้บริหารที่มีประสิทธิภาพ สามารถนำองค์กรและมีศักยภาพ พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม ความท้าทายของกรมรวมถึงความสามารถในการบริหารจัดการเปลี่ยนแปลงรับผิดชอบในหน้าที่ตำแหน่ง และความรับผิดชอบที่สูงขึ้นในอนาคต กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย ผู้บริหาร ผู้อำนวยการสำนัก ผู้เชี่ยวชาญ และหัวหน้าหน่วยงานของกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ที่มีอายุระหว่าง 35 ถึง 55 ปี รวมทั้งสิ้น 250 คน โดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการร่วมกับบริษัทที่ปรึกษา APM Group ในการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์ข้อมูลอันประกอบด้วย วิสัยทัศน์ พันธกิจ ประเด็นยุทธศาสตร์ โครงสร้างองค์กร เพื่อนำมาระบุลักษณะผู้นำที่พึงประสงค์กำหนดกรอบหลักเกณฑ์สำหรับคัดกรองและออกแบบเครื่องมือประเมินศักยภาพผู้นำที่มีความเที่ยงตรง และน่าเชื่อถือ เพื่อนำมาให้ทุกท่านได้ทำการประเมิน อีกทั้งออกแบบกิจกรรมให้มีการแลกเปลี่ยนมุมมองและแนวคิด รวมทั้งให้มุมมองกันเป็นประโยชน์ และนำมาต่อยอดทางความคิดกับการสร้างให้คิดให้เกิด Smart Organization สุดท้ายจะมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือประเมิน การอธิบายผลการประเมินกิจกรรมเวิร์กช็อปให้ผู้ถูกประเมินได้มีโอกาสเข้าใจ และรู้จักลักษณะเด่นของตนเอง เพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาเฉพาะบุคคลต่อไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ รับชมวิดีทัศน์ พัฒนาคนเพื่อพัฒนางาน และกรุณากล่าวเปิดมหกรรมวิชาการสร้างความเป็นเลิศ พัฒนาคนเพื่อพัฒนางานในโอกาสต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับ
กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเล็งเห็นว่าการพัฒนาภาวะผู้นำให้แก่บุคลากรในทุกระดับ เป็นหัวใจสำคัญที่จะขับเคลื่อนองค์กรให้บรรลุเป้าหมายทั้งด้านการพัฒนาสังคมและด้านสวัสดิการ โดยมี 4 มิติสำคัญ ซึ่งเป็นแนวทางในการยกระดับสู่การเป็นองค์กรที่ทันสมัยอย่างสร้างสรรค์ หรือ Smart Organization คุณพร้อมหรือยังที่จะไปเรียนรู้คุณสมบัติทั้ง 4 มิติของการเป็น Smart Organization Smart Network การเป็นเลิศด้านการสร้างเครือข่าย การทำงานเพื่อประสิทธิผลสูงสุด ต้องมาจากพลังความร่วมมือ ความไว้วางใจของบุคลากรแต่ละฝ่าย ที่เล็งเห็นถึงประโยชน์ส่วนรวม มุ่งสู่เป้าหมายในการยกระดับพัฒนากรมสู่องค์กรแห่งความเป็นเลิศ Smart Service การเป็นเลิศด้านการบริการ ทุ่มเทให้บริการ ให้คำปรึกษา ช่วยเหลือแก่ผู้รับบริการด้วยความเต็มใจ มุ่งยกระดับคุณภาพและมาตรฐานการให้บริการ เพื่อสร้างความพึงพอใจสูงสุด Smart Office การเป็นเลิศด้านภาพลักษณ์สถานที่ทำงาน สภาพแวดล้อมที่ทำงานที่ดีก็เปรียบเสมือนบ้านที่น่าอยู่ ทุกคนช่วยกันรับผิดชอบ จัดระเบียบ ดูแลสร้างสรรค์บรรยากาศที่เอื้อต่อการทำงาน และการบริการที่ประทับใจ Smart Look การเป็นเลิศด้านภาพลักษณ์บุคลากร การแต่งกายเป็นปราการด่านแรกที่ผู้อื่นจะเห็นถึงภาพลักษณ์บุคลากรของกรมที่เหมาะสม ดูน่าเชื่อถือ และเป็นที่ยอมรับ รวมทั้งการวางตัวให้ดู smart หมั่นพัฒนาความรู้ความสามารถ และปรับตัวให้ทันต่อเหตุการณ์ ริเริ่มสร้างสรรค์ กระตุ้นให้ทีมงานเสนอไอเดียใหม่ๆ เพื่อสร้างงานที่มีประสิทธิภาพ และทั้ง 4 มิตินี้ Smart Network Smart Service Smart Office และ Smart Look คือพลังสำคัญที่จะทำให้องค์กรของคุณกลายเป็น Smart Organization และคุณในฐานะเป็นบุคลากรคนสำคัญ จะมีส่วนร่วมอย่างไรที่จะขับเคลื่อนให้กรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ก้าวสู่การเป็น Smart Organization
ในลำดับต่อไปดิฉันขอนำทุกท่านเข้าสู่การเปิดมหกรรมสร้างความเป็นเลิศ พัฒนาคนเพื่อพัฒนางานอย่างเป็นทางการ โอกาสนี้ขอเรียนเชิญพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ให้เกียรติกล่าวเปิดงานและทำพิธีเปิด ขอเรียนเชิญค่ะ
ครับ ท่านที่ปรึกษา รัฐมนตรีครับ พี่ และก็ท่านอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านเลขาธิการรัฐมนตรี รวมทั้งเพื่อนข้าราชการ เพื่อนข้าราชการที่ได้มาอบรมทุกท่านนะครับก็ ต้องอื่นต้องขอ ชมเชยครับที่ทางกรมได้ นำนโยบายสู่การปฏิบัตินะครับผมว่าท่านได้ขับเคลื่อนมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การบริหาร การฝึกเกี่ยวกับผู้นำหน่วย ในส่วนที่เป็นศูนย์ต่างๆนะครับวันนี้ก็เห็นว่าท่านนำทั้งหมดเลยนะครับ และก็บางส่วนผมได้มีโอกาสได้บรรยายไปแล้วนะครับ แล้วก็ตามผมก็อยากจะเพิ่มอีกว่า ในนโยบายของการพัฒนาคนนั้นเป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลนะครับรวมทั้งกระทรวงที่ได้ เน้นย้ำในการปฏิบัติตลอดนะครับโดยเฉพาะใน นโยบายให้ความสำคัญนั้นมี7เร่งนะฮะ แต่ส่วนของ4พัฒนาเนี่ยคือพัฒนาด้านของเกี่ยวกับโครงสร้างของกระทรวง พัฒนาด้านกฎหมาย พัฒนาด้านบุคลากร และพัฒนาด้านศูนย์ปฏิบัติการอันนี้เป็น นโยบายสำคัญที่ต้องขับเคลื่อนต่อไป บางคนก็จะถามว่าเอ๊ะทำไมเราต้องมาฝึกอบรมด้วย ผมก็ทำงานมาประมาณ23ปี30ปีแล้วผมรู้ทุกเรื่องครับ จริงๆแล้วผมก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็รับราชการมา นะครับมา 38 ปี เรียนมาก็เยอะมากครับ เรียนหลายหลักสูตรนะครับ แต่ว่าเมื่อเราได้มานั่งสักระยะหนึ่ง สัก 2-3 วันเนี่ย เราก็เติมเต็มครับมากยิ่งขึ้น เราก็ได้พบสิ่งใหม่ๆมากยิ่งขึ้น และเมื่อกลับมาทำงานเราจะทำอะไรได้อีกเยอะนะครับ มีคำกล่าวคำหนึ่งบอกว่าการเรียนรู้ เป็นเรื่องที่สำคัญ ที่ต้องกระทำต่อชีวิตเราเองนะครับ อันนี้ผมฝากน้องๆไว้ว่าการเรียนรู้นั้นเป็นสิ่งที่ต้อง ทำมากกว่าอยู่มหาวิทยาลัยหลายเท่ามากนะครับ ก็เรียนว่าผมเองนั้นราชการมา 38 ปีเนี่ยนะครับได้เห็นคนที่เก่ง นะครับ และก็ตอนหนังสืออาจจะเก่งมากครับ แต่พอทำงานไป 10 ปี 20 ปีเนี่ยถอยไปเยอะมากนะครับเพราะว่าขาดเรื่องการเรียนรู้ขาดเรื่องการฝึกฝน ทำให้การราชการนั้นไม่มีเรียกว่าไม่คมนะครับ และก็ยังพบว่าในการวิจัยของเรื่องของกำลังพล เขาบอกว่าในการบริหารกำลังพลขององค์กรนั้นต้องมี 3 อย่างใน 5 ปี ประการแรก จะต้อง ให้เลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น ในช่วงรับราชการนะครับใน 5 ปีนะครับคือตำแหน่งสูงขึ้น หรือ 2 ให้มีการหมุนงานจากหน้าที่ 1 ไปหน้าที่ 1 หรือ 3 จะต้องมีการฝึกอบรมเพิ่มเติมอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าในองค์กรนั้นขาดการบริหารจัดการแบบนี้ ปล่อยให้คนเราเดินไปเรื่อยๆโดยที่ไม่มีการเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น โดยระบบคุณธรรม หรือขาดการหมุนกำลังพลไป ในหน้าที่ต่างๆนะครับ และข้อขาดการพัฒนาบุคลากรแบบนี้ คนนั้นจะตายซากนะครับเรียกว่าเดดวูดตั้งแต่อายุน้อยครับ อายุน้อยเนี่ย30 ปีเนี่ยเดินไป10 ปีเฉยๆเนี่ยเขาเรียกว่าเดดวูดคือโตขึ้นแบบ ไม่มีองค์ความรู้ไม่มีจิตใจนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญว่าผม ให้ความสำคัญเรื่องแบบนี้มากนะครับ และก็ผมได้พยายามเปรียบเทียบว่าในประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยครับ เอาเอเชียเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ย วันนี้ญี่ปุ่นนี่มีความเจริญก้าวหน้ากว่าไทยไป เมื่อน้อยกว่า 80 ปี คือถ้าเขาอยู่เฉย